กับสวัสดี everybody FC AOVER Channel ครับ วันนี้ AOVER Channel มีเมนูพิเศษเหมือนเดิมครับผม หอยปังครับผม มี FC ท่านหนึ่งฮะเขามาจากทางอีสานแล้วเขา เห็น ในส่วนของหอยปังไงเขาเลยซื้อมาฝาก ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับวันนี้มาเลยเริ่มกันเลยนะฮะ เป็น EP 2 ของหอยปังเลยนะครับ วันนี้อาจจะไม่มีวิธีทำให้ดูนะครับ เนื่องจากวิธีทำเราทำให้ดูแล้วตั้งแต่ คลิปที่แล้ว นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงมาเลยออกไม่ออกออกไม่ออกได้แค่นี้ก็ยังดีครับ น้ำจิ้มครับ ในส่วนของน้ำจิ้มทำเองครับ ทำเองเลยครับ แซ่บน่าดู แซ่บมากครับ ถึงใจครับ ทั้งตัวครับท่านผู้ชมทั้งตัวครับ บอกเลยทั้งตัวฮะ หอยปังมันทานได้หมดเลยนะครับ ไอ้ส่วนขี้เคออะไรมันเนี่ยทานได้หมดเลยนะ มันจะไม่เหมือนกับ หอยโข่งหอย เชอรี่นะครับ คำโตๆเลยครับเรียวๆกันเลย เด็ดจริงคุณผู้ชม กับบรรยากาศ สวนหลังบ้านโอครับ โอ้น้ำไหลโจก <coughs> ออกไม่ออก ตัวนี้ไม่ออกครับ ไม่เป็นไร น้ำจิ้มแซ่บมากครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ทำ ในส่วนของขั้นตอนให้ดูนะฮะ เพราะว่า ง่ายๆครับหอยแค่เอาไปลวก ส่วนน้ำจิ้มก็ พริกขี้หนูครับ พริกขี้หนู <coughs> กระเทียมรากผักชี มะนาว น้ำปลาเกลือแค่นั้นเอง นะครับ ข้นๆเลย เวลาตำเองเนี่ย มันจะได้ อรรถรสกว่าซื้อเขาโอ้เผ็ดครับเผ็ด ออกไหมเนี่ย นี่ไงเห็นไหมบอกแล้วมันต้องออก นี่คุณผู้ชม ทั้งตัวจริงๆนะ แซ่บครับ โดยเฉพาะน้ำจิ้มแซ่บมาก เพื่อ FC ครับคำนี้ครับจัดไป วันนี้เราก็ได้ผักสลัดนะฮะ มาแก้ม กับบรรยากาศยามเย็นครับคุณผู้ชม ในสวนหลังบ้านเราเอง
โอ้อร่อยธรรมชาติเลย
เชิญทานด้วยกันครับ
ครับเชิญครับขอบคุณครับ
ก็ จริงๆสวนหลังบ้านโอก็คือ สวนสาธารณะนั่นแหละครับ นะครับซึ่งก็จะมีคนวิ่งไปวิ่งมาออกกำลังกาย นะครับกับบรรยากาศที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับบรรยากาศดีครับ นะครับกับจังหวัดนนทบุรี นะครับ นะครับ โอ้วันนี้ไม่ออกเลยสักตัวนะ ออกน้อยมาก โอ้ช่างมัน ช่างมันครับท่านผู้ชม ไม่ออกไม่เป็นไร น้ำจิ้มตำเองสุดยอดครับแซ่บ โอ้เผ็ดเอาเรื่องครับ เพราะว่าส่วนผสมมันเป็นพริกขี้หนูฮะ พริกขี้หนูประมาณสัก โอ้กำมืออ่ะผมตำอ่ะ ปกติผมก็กินเผ็ดนะ เดี๋ยวดูก่อน นี่มาทั้งตัวท่านผู้ชม นี่ฮะ เอากันแบบชัดๆท่านผู้ชม ทั้งตัวฮะ อย่าไปรีรอครับ ลาดเลยฮะ เดี๋ยวนะผมอยากให้คุณผู้ชมเห็น สีของ น้ำจิ้มเหลือเกิน คุณผู้ชมดูนี่ เห็นไหมฮะ โอ้โห สุดยอดครับ เผ็ดถึงใจครับ เผ็ดลืมลูกลืมเมียกันเลยทีเดียว มีหลายท่านนะฮะ FC บอกว่า อะไรทำคลิป อยากจะมาร่วมเฟรมด้วยอยากมาร่วมกินด้วย บอกยินดีเลย เดี๋ยวไว้อะ คลิปต่อๆไปอาจจะมี FC นะครับบางท่านมาร่วมกินด้วยนะครับ ก็ติดตามกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อร่อยครับแซ่บ ส่วนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเสร็จทีมงานครับ ไม่ต้องห่วง คลิปหน้า ถ้าโอมีอะไร ดีๆเดี๋ยวโอจะมาเสนออีกนะครับ อยากจะลองสั่ง หลายอย่างนะครับแต่ตอนนี้มันก็ต้องรอช่วง หน้าของมัน นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับเราก็ มาให้ดูกันเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามโอด้วย อย่าลืมกดแชร์โอด้วยนะครับบอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ AOVER Channel นะครับคลิปต่อไปโอมีอะไรให้ดูแปลกๆใหม่ๆเดี๋ยวเราเจอกันครับ สำหรับวันนี้ กับบรรยากาศหลังบ้าน สวัสดีครับ